สนับสนุนรายการโดยจังหวัดชลบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเติมรอยยิ้มให้คนชลบุรีค่ะและในเดือนนี้นะคะจังหวัดชลบุรีของเราได้มาออกหน่วยบริการให้พี่น้องประชาชนยังในพื้นที่ของวัดดอนดำรงธรรมตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีของเราค่ะพร้อมกับกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นเคยนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานเอกชนและก็ภาครัฐบาลได้มาออกหน่วยให้บริการพี่น้องประชาชนกันและในวันนี้นะคะจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมไฮไลท์กันก่อนค่ะ
การออกหน่วยบริการกับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค สาม จังหวัดชลบุรี เผยหลักสูตรการอบรมซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้กับกำลังพลที่กำลังได้รับการปลดประจำการ โดยกำลังพลนำความรู้ที่ได้ มาช่วยซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดให้กับพี่น้องประชาชนภายในงาน รับคำปรึกษาปัญหาโรคอ้วนว่าคุณอยู่ในภาวะเสี่ยงหรือไม่ ร่วมพูดคุยกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและการประปา ซึ่งยืนยันว่าภายในหน้าร้อนปีนี้ไม่มีการปรับขึ้นราคาค่าใช้บริการอย่างแน่นอน
ได้ติดตามชมไฮไลท์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศพิธีเปิดงานกันก่อนค่ะซึ่งในวันนี้นะคะก็มีนายชวลิตแสงอุทัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ
โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ในครั้งนี้จัดขึ้นที่บริเวณวัดดอนดำรงธรรม ตำบลดอนหัวล่อ อำเภอเมืองชลบุรี โดยในครั้งนี้มีนายชวลิตแสงอุทัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีร่วมเป็นประธาน ภายในงานมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนจำนวน ยี่สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวยากจนจำนวน สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท มอบอุปกรณ์การศึกษาและเครื่องใช้ให้นักเรียนจำนวน สิบ ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท โดยกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และนายกเหล่ากาชาด พร้อมคณะกรรมการกาชาด มอบจักรยานจำนวน สิบห้า คัน และมอบถุงยังชีพอีกจำนวน สี่ร้อย ถุง
ซึ่งวันนี้ จังหวัดชลบุรีนะครับได้มีการ กำหนดออกหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ซึ่งเป็น กิจกรรมหลักของจังหวัดชลบุรีที่ มีโอกาส ได้ออกมาพื้นที่ได้ออกมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกๆอำเภอที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีซึ่งเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอ ด้านซ้ายของกระผมหรือด้านขวาของท่านนะครับ ท่านก็จะได้เห็นนะครับว่ามีส่วนราชการต่างๆนะครับได้มามีโอกาส ได้ออกมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน หลายๆท่าน อาจจะยังไม่คุ้นเคย นะครับว่าส่วนราชการต่างๆนั้นจะมา ท่านจะมาติดต่อราชการท่านจะมาทำอะไรเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของท่าน ท่านไม่มีโอกาสได้รู้ว่าจะต้องไปติดต่อที่หน่วยไหน ท่านจะใกล้ชิดกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านจะใกล้ชิดกับท่านนายกท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับแต่วันนี้ท่านได้มีโอกาส ห้าสิบกว่าหน่วยนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่ง ได้ออกมาให้บริการกับท่านนั้นนะครับจะมีทุกเรื่องเรื่องประมงเรื่องสาธารณสุขเรื่องของเกษตรนะครับเรื่องของ พลังงานเรื่องของ การดำรงชีพต่างๆที่ท่านต้องประสานงานเรื่องของที่ทำการปกครองจังหวัดนะครับส่วนราชการทุกส่วนราชการบางส่วนนั้นนะครับเรื่องของแรงงานนะครับต่างๆซึ่งเดี๋ยวท่านจะต้องได้ออกไปใช้บริการบางทีท่านก็ไม่เข้าใจ นะครับอย่างของเรื่องของแรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ยจะทำอย่างไร นะครับบัตรชมพูจะหมดอายุแล้ว ท่านมีคนงานแรงงานต่างด้าวหรือท่านมี ญาติพี่น้องซึ่งมีแรงงานต่างด้าวจะทำยังไง ท่านไปใช้บริการได้ มันเป็น โอกาสหนึ่งนะครับในหลายๆโอกาสที่จะมีโอกาสซึ่งท่านไม่ต้องเดินไปหาทีละหน่วยท่านไม่ต้องไปที่ศาลากลางท่านไม่ต้องไปที่สำนักงานของจังหวัดในแต่ละหน่วยงานเพื่อไปติดต่อวันนี้ท่านมีข้อข้องใจมีปัญหานะครับ ท่านได้มีโอกาสแล้วใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงท่านสามารถจะเดินครบก็เป็นความรู้เป็นประสบการณ์ในการที่ท่านไปเก็บเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยวในวันข้างหน้าท่านมีปัญหาขัดข้องหรือพ่อแม่พี่น้องญาติของเรามีปัญหาขัดข้องอย่างไรท่านสามารถที่จะไปใช้บริการหรือไปใช้บริการในโอกาสต่อไปได้นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุประสงค์หลัก ประการแรกที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้มีดำริให้มีการออกหน่วยบริการหรือจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขมาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
หลังจากได้ชมภาพบรรยากาศพิธีเปิดงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาลงพื้นที่เพื่อสำรวจดูกันว่า ภายในเดือนมีนาคมนี้มีหน่วยงานใดบ้างที่เข้ามาให้บริการพี่น้องประชาชน และเราก็ต้องมาสะดุดกันที่บูธของทหารหน่วยนี้เป็นที่แรกค่ะ การออกหน่วยในครั้งที่ผ่านๆมา เราจะเห็นว่าทหารมามอบความสุขให้กับประชาชน โดยการร้องเพลง แจกโรตีและน้ำดื่ม แต่ครั้งนี้แตกต่างกันออกไป เพราะเขามารับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดนำกลับมาซ่อมแซม เพื่อให้ใช้การได้ใหม่อีกครั้ง โดยทหารกลุ่มดังกล่าวนี้เป็นทหารที่ได้รับการฝึกอบรม จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคสามชลบุรี โดยมีครูฝึกมาฝึกให้อย่างใกล้ชิด ไม่เพียงแต่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เพียงเท่านั้น การฝึกวิชาชีพเหล่านี้ยังเป็นการส่งเสริมความรู้ความสามารถ หลังจากการปลดประจำการออกไป สามารถไปสร้างเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริม ที่สำคัญตลอดระยะเวลาฝึกอบรมนั้น ยังไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพี่สามารถนิดนึงนะคะซึ่งเป็นนักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดชลบุรีของเราค่ะ
ครับ
จะเห็นว่าบูธนี้นะคะ ได้มีการนำทหารนะคะมาปฏิบัติจริงเลยในการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ครับ
อยากจะให้พี่เล่าถึงเนี่ยค่ะโครงการในการทำปฏิบัติหรือว่ามาออกหน่วยในครั้งนี้นิดนึง
ครับ ครับผมก็คือในในนามของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคสามชลบุรีนะครับเราจะมีโครงการในการประสานงานกับหน่วยงานและเอ่อราชการนะครับยกตัวอย่างเช่นของทหารนะครับเราจะฝึกทหารนะครับในการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับแล้วก็นำทหารนะครับอ่ามาฝึกกับเอ่อของอุปกรณ์ที่เสียจริงนะครับเพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับจะมีน้องๆทหารนะครับที่ก่อนปลดประจำการนะครับเขาจะเอาความรู้ในการฝึกอาชีพกับสถาบันนะครับนำไปใช้นะครับเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ซ่อมแซมอุปกรณ์ภายในบ้านเบื้องต้นของเขาให้ได้ครับไปช่วยผู้ปกครองหรือว่านำตรงนี้นะครับไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านได้ครับในเบื้องต้นครับผม
อืมค่ะหรือว่าบางท่านอาจจะนำไปต่อยอดในการแบบทำเป็นอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะและสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มาฝึกอบรมให้ความรู้เนี่ยก็คือมีความเชี่ยวชาญสำหรับซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับ ครับ ครับ ใช่ใช่ครับเราจะมีครูฝึกนะครับที่ได้ได้รับการอบรมแล้วก็ได้รับการ
อ่า ค่ะ
training นะครับมาเช่นไม่ไม่เฉพาะที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้อย่างเดียวนะครับเช่นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวพวกกาน้ำร้อนต่างๆพวกนี้ครับคือครูฝึกเราจะถูก
อ่า
train มาเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่าเป็นช่างเนี่ยโดยตรงเลยที่มีประสบการณ์มีความชำนาญโดยตรง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เราคือยังมีลักษณะการเปิดก็คือเปิดลักษณะที่เป็นฝึกเตรียมเข้าทำงานด้วยเหมือนกันก็คือเป็นลักษณะลักษณะหกเดือนครับเหมือนเหมือนน้องน้องคนนี้ครับเขาจะเป็นทุกๆอย่างเลยช่างไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นพวก
อ๋อ ค่ะ
ซ่อมแอร์ติดตั้งแอร์
ค่ะ
อะไรพวกนี้ครับ control มอเตอร์โรงงานอุตสาหกรรมเพื่อฝึกเพื่อเตรียมเข้าทำงานได้เหมือนกันอันนี้คือหลักสูตรเตรียมเข้าทำงาน
คือไปจนถึงแอร์เลยใช่ไหมคะที่เรามองอาจจะเป็นแบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อาจจะยากนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราจะมีหลายหลักสูตรแล้วก็มีอีกอันนึงคือเป็นเรื่องของยกระดับ
อ๋อ
ยกระดับฝีมือแรงงานก็เหมือนกันก็คือ คนที่มีอาชีพอยู่แล้วในโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถจะมาฝึกได้นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างที่เป็นป้ายคัทเอาท์สองอันเนี่ยเราก็จะมีช่างเชื่อมคือมีความสามารถอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีมาตรฐานในการทำงานก็มาฝึกยกระดับกับเราได้นะครับ
ค่ะ แล้วแอบกระซิบถามนิดนึงว่ามีค่าใช้จ่ายไหมคะสำหรับการมาเรียนรู้ในครั้งนี้
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับฝึกฟรีครับผม
อ๋อ คือมาฟรีเลย
ใช่ครับผม
โอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่แบบว่าส่งเสริมให้สำหรับประชาชนได้มีความรู้แล้วก็นำไปต่อยอดได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะอ่ะสุดท้ายเลยจะให้คุณพี่สามารถฝากอะไรนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้หรือว่าฝึกอบรมอาชีพเกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะคะ
ฝึกฟรี ครับ ครับ ครับผม ก็ ครับผมสำหรับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ภาคสามลพบุรีนะครับ ก็
ค่ะ
ตอนนี้เรายังเปิดรับเรื่องของฝึกยกระดับนะครับ ช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมครับ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าที่เว็บไซต์ของสถาบันชนได้นะครับ ก็ search Google ดูก็ได้นะครับ แล้วก็คนที่มีงานทำอยู่แล้วนะครับ อยากจะต่อยอดนะครับ ก็มาฝึกยกระดับกับเรา และคนที่ยังไม่มีงานนะครับทำก็สามารถมาฝึกเตรียม พัฒนาเพื่อเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรม หรือว่าไปต่างประเทศได้ครับผม
อืมค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานดีๆนะคะของจังหวัดชลบุรีของเราที่อยากจะฝากแล้วก็ให้ประชาชนได้นำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สามารถมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับสาระดีๆนะคะภายในงานจังหวัดเคลื่อนที่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพรจะพาไปชมยังบูธอื่นๆค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างค่ะ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ
สิบทุนนะคะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะพรก็อยู่ที่บูธของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีของจังหวัดชลบุรีของเรานะคะต้องมาเช็คสุขภาพกันนิดนึงค่ะเพราะว่าเดินมาเมื่อสักครู่นี้เจอคำว่าอ้วนนิดนึงค่ะก็เลยต้องมาเช็คนิดนึงว่าเราจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่เสี่ยงแล้วก็ต่อการเป็นโรคต่างๆที่จะตามมาหรือเปล่าและก็ทั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กันด้วยค่ะว่ามีการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรบ้างและสำหรับคนที่อยู่ในภาวะอ้วนแล้วก็จะต้องมีการรับประทานอาหารอย่างไรให้ตรงตามโภชนาการและก็การดูแลสุขภาพที่ดีด้วยค่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวพรขอไปเช็คสุขภาพร่างกายก่อนนะคะ
ในลำดับนี้นะคะเรียนเชิญท่านชวลิตสันติชัยนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านบุษบาวดีเอกชัยนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี ท่านภวัฒน์เลิศมุกดานะคะปลัดจังหวัดชลบุรี ท่านสามารถเพียวภูวงศ์ วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี ท่านสุจิตราทิตยา วรเศรษฐ์นะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี ท่านจำแรงจิระวิชัยฤทธิ์นะคะพัฒนาการจังหวัดชลบุรี
เมื่อพูดถึงโรคอ้วนนั้นต้องยอมรับกันว่าในปัจจุบัน คนไทยเราอยู่ในพฤติกรรมเสี่ยงกันเยอะพอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะกลุ่มคนวัยทำงานที่มักจะมีเวลาเร่งรีบ ทานอาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารสำเร็จรูปเป็นส่วนใหญ่ แถมยังไม่ใส่ใจเรื่องของการออกกำลังกายอีกด้วย และถ้าเราไม่อยากที่จะอยู่ในภาวะเสี่ยงเป็นโรคอ้วนเช่นนี้ จนทำให้มีโรคประจำตัวอื่นๆตามมา จึงแนะนำให้ทุกท่านงดทานอาหารที่มีรสชาติหวาน ไขมัน และแป้ง รวมไปถึงให้ออกกำลังกายสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีติดต่อกันค่ะ
และตอนนี้นะคะหลังจากที่ได้ตรวจสุขภาพร่างกายเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้รู้กันนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อารีคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะให้อาจารย์อารีพูดถึงปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของ
ซึ่งลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการ
เราโดยทั่วไปโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอะค่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องใดมากที่สุดคะ
มอบจักรยานนะคะจำนวน สิบห้าคัน และมอบถุงยังชีพนะคะจำนวน
โดยเฉพาะเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงที่จะนำไปสู่โรคอ้วนเนี่ยแหละค่ะ
สี่ร้อยถุงนะคะนำโดยท่านนายกเหล่ากาชาดพร้อมด้วยท่านคณะกรรมการเหล่า
น่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคอาหารนะคะ
อืมค่ะ
กาชาดนะคะ
ค่ะ
โหหนู
จะเป็นผู้
เพราะ
ว่าใช่เลยอันดับแรก
มอบในลำดับต่อไป
เพราะว่า
<laughs>
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบทานพวกหวาน
อีกสักครู่นะคะ
พวกไขมันเยอะๆนะ
ค่ะ
พวกแป้งน้ำตาล พวกเนี้ยก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการ
สำหรับในส่วนของจักรยานจำนวนสิบห้าคันพร้อม
อ้วนลงพุงได้ง่ายแล้วก็ไม่
ค่ะ
ด้วยถุงยังชีพนะคะ
ออกกำลังกายด้วย
อ๋ออันนี้คือมาควบคู่เลย
อีก สี่ร้อยถุง
ใช
ก็จะเป็น่การ
ยิ่งถ้าพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ปุ๊บแล้วก็ยิ่งไม่ออกกำลังกายด้วยคืออ้วนตามมาเห็นๆ
มอบในลำดับต่อไปนะคะโดยท่าน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีพร้อม
ใช
และสำห่รับของหนูเนี่ยคะอยู่ในปัจจัยแบบโอ้โหอันตรายแล้วหรือยังคะแบบนี้
ด้วยทีมงานคณะกรรมการของเหล่ากาชาดทุกๆท่านนะคะเรียนเชิญด้านหน้าเวที
ของหนูเนี่ยก็คือยัง
เออ
ค่ะ
ยังปกติความดันยังปกตินะคะ
อ๋อ
แล้วก็คือวัดดัชนีมวลกายแล้วผลก็ออกมาว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะ เกณฑ์
สำหรับ
ยังไม่
ปกติ
ในช่วง
อ้วน
นะคะ
เวลา
แต่ว่าเราก็จะต้องไม่ไม่ไม่ทำให้เราเกิดความเสี่ยงที่จะอ้วนก็คือต้อง
สิบนาฬิกานะคะได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านคมสันเอกชัยนะคะท่านจะมารับฟัง
เน้นเรื่องการบริโภคอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
อ
ปัญหาจากพี่น้อง
ื
ค่ะ
ชาวตำบลดอนหัวฬ่อก็ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้เกี่ยวข้องนะคะ
มค่ะแล้วทีนี้ค่ะสำหรับ คนที่อยู่ในปัจจัยเสี่ยงกลุ่มเหล่านี้แล้วอะค่ะ
ท่านนายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวฬ่อนะคะ
ถ้าเขาต้องปฏิบัติตัวหรือว่าแบบอาจจะลด
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเชิญที่ห้องประชุมนะคะ
ปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยขั้นตอนแรกเลยที่แบบว่าจะต้องปฏิบัตินี่คืออะไรอย่างเช่นกลุ่มอาหารที่ควรจะรับประทานน่ะค่ะ
จะเตรียมไว้นะคะที่ห้องสมุดของโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรมค่ะ
อ๋อเราก็ต้องเน้นอาหารที่เป็น เอ่อโปรตีนที่มีประโยชน์เนาะอ่าแล้ว
และหลังจาก เสร็จพิธี
ค่ะ
ก็เป็นอาหารไขมันที่ไม่
ในการมอบจักรยานและถุงยางชีพนะคะท่านใดที่ถือคูปองนะคะ
ไม่ทำให้เกิด เอ่อไขมันที่ไปสะสมในเส้นเลือดหรือพวกคอเลสเตอรอล
ลงทะเบียนสำหรับแจกพัน
ค่ะ
กล้าไม้จากทางเทศบาลเตรียมไว้นะคะ
อาหารที่มีพวกคอเลสเตอรอลสูงเช่นพวกอาหารทะเล
ทางด้านสมาชิกสภาเทศบาล
อย่างเนี้ยเราควรจะงดหรือทานให้น้อยลง
จะเป็นผู้แจกพันกล้าไม้ให้กับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กินพวก
ทุกท่านพร้อมด้วยแจกไข่ไก่
เอ่อผักผลไม้ให้มากขึ้น
ได้ทุกท่านที่มาร่วมงานอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะอัน
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
นี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราแบบจะต้องปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นประจำแล้ว
ใช่
ค่ะแล้วก็
แล้วก็อยากจะเน้นว่าให้ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสามวันสามครั้ง
ค่ะ
ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ติดต่อกัน
อา
ครึ่งชั่วโมงติดต่อกันค่ะ
ค่ะ อา สุดท้ายเลยจะให้อาจารย์อารีฝากอะไรนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เขามาร่วมรับบริการในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ในวันนี้อะค่ะ
ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการ
ก็อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นสำคัญ
ประชุมรับทราบ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุดเพราะฉะนั้น
ปัญหาต่างๆโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดชลบุรี จะมาเป็นประธานในการประชุม
โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็น
สถานที่ประชุมก็คือห้องสมุดนะครับ
เกี่ยวกับตัวเราเป็นส่วนใหญ่
ห้องสมุดอาคาร
ค่ะ
พฤติกรรมการบริโภคอาหารการไม่ออกกำลังกายหรือความเครียด
ที่จะต่อ ต่อไปจากตรงแห่งนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุก
ค่ะ
ต่างๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยเสริม
ท่านที่ได้แจ้งไว้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหมั่นออกกำลังกายและดูแลตัวเองแล้วก็อย่าเครียด
เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหลังจากเสร็จพิธีตรงนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะเนี่ยแหละค่ะต้องจำไว้นะคะอย่าเครียดไม่ว่าจะเกิดปัญหาภาวะเศรษฐกิจอะไรครอบครัวต่างๆอย่างน้อยก็คือ
ตามกำหนดการท่านผู้ว่าจะมาประมาณสิบนาฬิกา นะครับ แล้วต่อจากตรงนี้ หลังจากมอบจักรยานเสร็จแล้วก็จะเป็นการมอบถุง
ลดความเครียดลง
ใช
ยังชีพ
นะคะรับรอง
่
ให้แก่พี่น้องประชาชนสี่ร้อย
ว่าจะช่วยส่งเสริมสุขภาพร่างกายเราแข็งแรง
ใช
ถุง
ด้วยนะคะเอาละค่ะ
นะครั่บ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบูธดีๆนะคะอยากจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วตรงมอบถุงยังชีพเนี่ย ก็เราจะนับจำนวนดูก่อนว่า
ขอบคุณค่ะ
คณะต่อไป
ค่ะ
ในช่วงนี้เราขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้าเราจะพาไปพูดคุยกับการไฟฟ้าและการประปาของจังหวัดชลบุรี ว่าหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้ มีการปรับขึ้นค่าน้ำค่าไฟด้วยหรือไม่ อดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
ซี ที วี เคเบิล ที วี ชลบุรีภูมิใจนำเสนอ ช่องทางข่าวสารรอบพื้นที่เมืองชลบุรีประเด็นร้อนที่ดูก่อน รู้ก่อน ผ่านการอัปเดตวันต่อวัน ในรายการชลบุรีทูเดย์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็วันนี้นะคะเราก็ยังคงมีข่าวคราวของทางจังหวัดช ลบุรีมาฝากกันด้วย แต่ว่าวันนี้ข่าวที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ดูสบายได้สาระกับรายการสัญญาออนทีวีทุกวันอังคาร วันพฤหัสและวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
แต่ในขณะเดียวกันเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงนึกนะครับผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ทุกวันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาชมตัวอย่างภาพยนตร์ไปพร้อมๆกัน เรื่องไหนดีเรื่องไหนดังกับรายการ C Entertain
คุณผู้ชมครับทั้งสามเรื่องเราไปชมตัวอย่างกันครับ
แต่ยิ่งเล่นเกมก็ยิ่งเพิ่มความท้าทายและความน่ากลัวที่รออยู่ที่เกมสุดท้ายของข้อที่สิบสาม
เปิดบ้านเยี่ยมร้านค้าสมาชิก ซี ที วี ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ไปพร้อมกับพิธีกรอารมณ์ดีทุกวันพฤหัสสามทุ่มตรงในรายการ ซี ซี ยู
วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้านเสริมสวยคุณอ้อนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับมีบริการในเรื่องของสระซอยไดเซ็ตรวมไปถึงการทำเล็บชุดนะครับ
ทุกๆวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลงพื้นที่ไปด้วยกันในรอบเขตเมืองชลบุรี ร้านไหนดีที่ไหนดังพบกันแน่นอนในรายการเทศบาลเมืองชลบุรีพบประชาชน
ประชาชนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ในชายฝั่งทะเล มีการประกอบอาชีพประมงเชิงอนุรักษ์
ตามทนายและกฎหมายน่ารู้ฉบับย่อภายใน ห้า นาที ทุกวันอาทิตย์หลังข่าวภาคค่ำ ยี่สิบนาฬิกา
เรียกได้ด้วย
เรียกได้ด้วย
นะครับ ผมเคยเห็นแถวแถวบ้านเขาเลี้ยงปลาทับทิมอาจารย์
หรือ
ครับ แถวโรงงานนี่ฮะแล้วก็มีการปล่อยปลาทับทิมก็ตายนี่ก็เรียกได้
ทั้งหมดนี้สามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวไปพร้อมกับเราได้ในทุกๆวันทุกๆรายการกับ ซี ที วี ช่อง ยี่สิบ ที่นี่ที่เดียว นอกจากนี้สมาชิกสามารถร่วมแนะนำติชมรายการอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอื่นๆเพิ่มเติมโดยคลิกไลค์ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เคเบิล ซี ที วี แล้วคุณจะเป็นชาวชลบุรีที่ไม่พลาดเรื่องราวของชาวจังหวัดชลบุรีอย่างแท้จริง
สนับสนุนรายการโดยจังหวัดชลบุรี กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเติมรอยยิ้มให้คนชลบุรี เรายังอยู่กับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ที่วัดดอนดำรงธรรม ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี สำหรับในเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่เริ่มเข้าสู่หน้าร้อน เมื่ออยู่ในสภาวะอากาศร้อนเช่นนี้ น้ำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นปัจจัยหลักอันดับหนึ่ง ที่จะเข้ามาช่วยทำให้คลายร้อนได้ จึงแวะมาที่บูธของการประปา พูดคุยถึงเรื่องปริมาณน้ำในหน้าร้อนกันเล็กน้อย ว่าหน้าร้อนในปีนี้ปริมาณน้ำจะเพียงพอหรือไม่ โดยทางการประปาก็ได้เผยว่าสำหรับพื้นที่ดอนหัวร่อนั้น มีประชากรแฝงจำนวนมาก การใช้น้ำที่ผ่านมาก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นตามไปด้วย อีกทั้งยังต้องรับน้ำมาจากเอกชน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม จึงขอฝากไปยังประชาชนทุกท่าน ให้ช่วยกันประหยัดน้ำในหน้าร้อนด้วย แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ขอให้ไว้ใจและอย่าวิตกกังวล เพราะการประปามั่นใจว่าจะมีน้ำกินและน้ำใช้ตลอดหน้าร้อนปีนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้นะฮะการใช้น้ำอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าคิวต่อชั่วโมง นะฮะซึ่งก็มีทั้งวันนี้ก็มีประมาณ เอ่อเกือบ สองหมื่น กว่าคิวต่อชั่วโมงนะฮะ ต่อวันนะฮะ สองหมื่น คิวต่อวัน ซึ่งก็มีปริมาณน้ำที่สูงนะฮะจึงอยากให้ประชาชนช่วยกันประหยัดน้ำนิดนึงเพราะว่าน้ำทางดอนหัวล่อเนี่ยรับน้ำจากเอกเอกชนมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่มีน้ำของ เอ่อในส่วนของการประปาเข้ามาช่วยเลยนะฮะ ก็เราก็ต้องอาศัยน้ำเพราะว่าทางดอนหัวล่อเนี่ยเป็นเมืองที่เติบโตเร็วมากนะฮะมีประชาชนแฝงเยอะ นะฮะเราจึงต้อง ให้เอกชนเข้ามาดำเนินการในด้านนี้ครับ ก็ในช่วงหน้าร้อนนี่ก็มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น นะฮะต่อชั่วโมงนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยคิวต่อชั่วโมงนะฮะซึ่งก็สูงพอสมควรในทั้งวันนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ก็ปาเข้าไป สองพัน กว่าคิว สองพันสี่ร้อย คิวนะฮะเรามีแผนในการซื้อน้ำจากเอกชนมาเราให้เอกชนทำแผนในการซื้อน้ำให้มาเติมให้ตลอดทั้งปีนะครับ ซึ่งเอกชนก็รับปากว่าจะได้ดำเนินการให้ได้ทั้งปีครับ
พูดถึงการใช้น้ำกันไปแล้วมาพูดถึงเรื่องการใช้ไฟกันบ้างค่ะ เพราะในหน้าร้อนสิ่งที่ทำงานหนักที่สุดเห็นจะเป็นพัดลมและเครื่องปรับอากาศ ดังนั้นก็คงไม่น่าแปลกที่การใช้ไฟฟ้าในหน้าร้อนมีภาพรวมที่สูงขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ยังเน้นย้ำให้ประชาชนได้มั่นใจอยู่เสมอว่ามีการวางแผนล่วงหน้าในการจ่ายไฟ ทำให้ไฟก็เพียงพอต่อความต้องการอย่างแน่นอน แต่ก็อยากฝากถึงประชาชนให้ช่วยกันประหยัดไฟ ให้ใช้เท่าที่จำเป็น และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับแนวโน้มเนี่ย การใช้ไฟฟ้านะครับในภาพรวมแล้วก็จะมีปริมาณการใช้ไฟที่สูงขึ้นเพราะเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนนะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับประเภทพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศมากขึ้นครับอันดับแรกเลย <coughs> ที่จะมีการใช้ไฟเพิ่มมากขึ้นก็คือจำนวนครัวเรือนที่มากขึ้นนะครับ ปริมาณการใช้ไฟก็เพิ่มขึ้นตามสภาพนะครับส่วนในภาคอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมในเนื่องจากว่าภาวะปัจจุบัน เกี่ยวกับภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ กำลังการผลิตของอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะมีปริมาณลดลงเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อปีก่อนครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มในภาพรวมของอุตสาหกรรมแล้วการใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็อาจจะยังไม่มากเท่าปีก่อน ก่อนแน่นอนครับครับเป็น เป็นหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เราต้องคอยตรวจสอบในเรื่องของปริมาณการใช้ไฟและการวางแผนล่วงหน้าเพื่อที่จะรองรับ โหลดหรือว่าปริมาณการใช้ไฟที่เพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ ก็คือบอกให้ทราบด้วยด้วยความมั่นใจเลยครับว่าปริมาณการจ่ายไฟของการไฟฟ้านั้นเพียงพอครับค่าไฟฐานเนี่ยเราจะไม่มีการปรับเปลี่ยนกันบ่อยนะครับแต่ว่าค่า เอฟ ที นะที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้นคงจะไม่เพิ่มขึ้นครับเพราะว่าเนื่องจากว่าราคาของเชื้อเพลิงก็คือน้ำมันนะครับตัวหลักเลยนะครับน้ำมันและแก๊สในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ในเรื่องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราจะต้อง ใช้พลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซหรือว่าถ่านหินเอามาใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับก็สมควรที่จะใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็คือไม่สมควรใช้ก็จะใช้พอช่วยกันประหยัดเราก็จะช่วยกันประหยัด ในภาพรวมก็คือเรื่องงบประมาณของประเทศที่เราจะต้องเสียไปกับค่าน้ำมันเชื้อเพลิงหรือว่าเชื้อเพลิงที่ในใช้ในการผลิตไฟฟ้าครับ
หลังจากที่พรได้พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกิจกรรมภายในงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสิ่งที่จะพลาดไปไม่ได้เลย นั่นก็จะต้องมาพูดคุยกับผู้ที่เข้ามาร่วมโครงการในวันนี้กันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีคุณป้าเนาสองเนาเลยนะคะเดี๋ยวจะมาสอบถามความรู้สึกกันนิดนึงค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างที่ได้มาเข้าร่วมโครงการในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ เออดีจ้ะ
ดีมากเลยใช่ไหมคะ
อยากอยากให้มีทุกปีเลยค่ะ
มีทุกปีเลยแล้วปกติเข้ามาใช้บริการแบบนี้แบบเป็นยังไงบ้างคะในวันนี้
จ้ะ ดีนะเขาก็โอเคอยู่หรอกเออ
คะ ได้อะไรไปบ้างวันนี้เห็นเยอะแยะเลย
ดี ได้ ได้ถุงยังชีพได้ไข่ได้อะไรเงี้ยเยอะ
เนาะค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ฟังท่านรองผู้ว่าราชการพูดแล้วอ่าท่านก็มีนโยบายที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลดอนหัวรอด้วย
ใช่
และสิ่งที่คุณป้าเนาอยากจะให้ช่วยเหลือหรือว่าประสบปัญหามากที่สุดนะตอนนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้ย ก็
อ่า
เรื่องอะไรล่ะ
อืมหรือว่าอยู่เย็นเป็นสุขดีแล้ว
นึกไม่ออกอะ เออก็อยู่เย็นเป็นสุขดีแล้วไม่ไม่ลำบากอะไรว่างั้นเถอะ
อาก็คือดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้ววันนี้มากันยังไงคะ มากี่ท่าน
เอามาเยอะอยู่เขามาประธานชุมชนพามา
เนาะ อืมนะก็มีความสุขกันไปเลยนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคุณป้าเนานะคะ
<chuckles> จ้ะ
มาอีกเนาหนึ่งแล้วกันนะคะวันนี้คุณป้าเป็นยังไงบ้าง
จ้ะค่ะ
ได้อะไรไปบ้างวันนี้
ดีใจมาก แล้วก็ได้ของเยอะแยะเลยค่ะ พอที่จะทุ่นการครองชีพได้ดีทีเดียวค่ะ
อืมก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายเราไปด้วยเนาะ
ใช่ เพราะว่าที่บ้านก็อยู่กับผู้สูงอายุทั้งนั้น
อ๋อ ค่ะ
การจัดทางนี้ก็ดี ดีค่ะ เพราะนายกเอาใจใส่ดี
เนาะ เอาใจใส่ดีด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาแล้วอยากจะให้จัดโครงการแบบนี้แบบ
อืม เรื่อยๆเลยค่ะ
เดือนเรื่อยๆเลย อยากจะให้มาจัดที่ดอนหัวฬ่อนี่ด้วย
ใช่ๆเพราะเรามาง่าย
นะคะ อา
เขามีบริการน่ะ
ค่ะ
พวกหัวหน้ากลุ่ม อะไรเงี้ย แล้วก็พวกรอบข้างอะไรอะ
คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าแต่ละท่านนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีเป็นสาวเหลือน้อยอ่าเป็นสวแต่ละท่าน
ค่ะ อืม
แต่ว่าสุขภาพจิตแต่ละท่านนี่สุดยอดเลย
แข็งแข็งแรง
แข็งแรงด้วยไม่มีโรคภัย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอ๋อวันนี้นะคะ รายการนะคะ เติมรอยยิ้มให้คนชลบุรีของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพรนะคะต้องขอลาไปพร้อม
ค่ะ
ๆ กับคุณป้าเนาสองเนานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านอื่นๆเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ